สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับNUTวาซาบิบอนไซนะครับ วันนี้นะครับจะมาพาเพื่อนๆนะครับ มาทำเจ้า บอนไซมะขามครับ ก็ ตอนนี้นะครับอายุเขาก็ ประมาณนะครับ กี่เดือนนะครับจำไม่ได้ เป็นมะขามเพาะเมล็ดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา ดูรากเขานะครับแล้วก็ จะมาจัดรากเขาด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับบอนไซมะขามนะครับก็ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับ ครับสำหรับบอนไซมะขามนะครับต้นนี้นะครับก็ เราเลี้ยงมาในกระถางนี่ก็ ก็ร่วมปีนะครับ ไม่แน่ใจจำ ระยะเวลาไม่ได้ก็ ประมาณหนึ่งปีนะครับต้นนี้นะครับ เป็นมะขามเพาะเมล็ดนะครับ ดูจากดินนะครับแข็งมากนะครับ พอดีนี้เก็บเม็ดมาจาก ข้างๆทางนะครับ ก็เลยมาลองเพาะดูนะครับ ก่อนหน้านี้เคยเพาะไปแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูก็เดี๋ยว อันนี้จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่าเคยทำมาแล้วเนาะสองสามรอบนะครับ สองสามชุดนะครับที่ทำมาก็ ตอนนี้ห้าหกปีไปแล้วนะครับแล้วก็มีชุดหลังๆมาก็ ห่างหายกันไปนานนะครับเพราะว่า เขาเลี้ยงค่อนข้างนานนะครับต้นมะขามนะครับกว่าจะต้นจะใหญ่นะครับ แต่มะขามนะครับเป็นไม้ที่มีเสน่ห์นะครับ แล้วมะขามก็เป็นไม้มงคลด้วยก็ปลูกไว้หน้าบ้านก็จะทำให้คนเกรงขามนะครับ ของผมก็มีอยู่สองสามชุดนะครับ แต่ชุดแรกๆก็ทำไม่ค่อยสวยนะครับ พอชุดหลังๆมาก็เริ่มทำเป็น บิดนะครับทรงเอี้ยวๆนะครับเพราะว่าจัดราก จัดออกมาแล้วไม่สวยครับ ก็เลยทำเป็นต้นเอี้ยวต้นบิดไปนะครับก็ ดีไปอีกแบบหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามา ลุยเลยครับ ต้นนี้ก็ รากเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูรากเขานะครับ ก็ น่าจะ ตามคาดครับ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรจัดรากมะขามไม่สวย อืม ก็ได้แค่นี้เองครับ สงสัยวัสดุปลูกผมดินจะแข็งเกินไปนะครับ หนึ่งต้นสองต้น ต้นที่สามนะครับเป็นยังไงบ้าง อืม โอ้โห เพื่อนๆดูนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง เห็นไหมครับ ต้นที่หนึ่ง นะครับ ก็เหมือนจะเป็นรากหยงแล้วครับ ต้นที่สองครับ นี่คือวัสดุปลูกนะครับ ดินเยอะไปนะครับ แล้วก็ ใช้กับมะพร้าวสับนะครับ เรามาดูต้นที่สามครับ นี่ ก็น่าจะเป็นทรง รากโยงรากบิดนะครับ เพราะว่ารากไม่รอบก็ ทำทรงต้นไม่สวย แต่ไม่เป็นไรครับ สามต้นนี้ก็จะทำเป็น รากโยงนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดรากต่อเลยนะครับ ก็ถ้ารอบหน้านะครับวัสดุปลูกก็จะ ใช้เป็น เป็นขุยมะพร้าวแล้วครับ เนาะผมว่าน่าจะดีกว่านี้ครับ ไม่เป็นไรครับสามต้นนี้ก็ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวริดใบออกก่อน เพราะว่าเรา จัดรากเขาแบบนี้ครับเขา เอาใบเขาออกเพื่อจะได้ช่วยเขาลด การคายน้ำลงไปนะครับ เพราะว่ามะขามเป็นอะไรที่ ตายง่ายอยู่นะครับ ผมว่าเขาตายง่ายครับ รอนานนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ จะเล่นบอนไซมะขามนะครับ มันไม่ใช่แป๊บเดียวนะครับ ต้องใช้เวลานะครับมะขาม ถ้าจะแบบจิ๋วๆก็ สองสาม ปีก็สวยแล้วครับ แต่ถ้าอยากได้ต้นใหญ่ๆนะครับไซส์ใหญ่บอนไซนะครับก็ โอ้ผมว่ายี่สิบปีก็ ยังนะครับนอกจากว่า เลี้ยงลงดินนะครับ ก็พื้นที่เราถ้าในเมืองก็มันไม่มีพื้นที่ขนาดนั้นนะครับก็ เอาเป็นไม้จิ๋วแล้วกันครับไซส์เล็กๆนะครับมะขามบิดเปรี้ยวๆ สองสาม ปีก็ จบแล้วครับก็สวยได้ครับ เม็ดมะขามจากข้างทาง หรือจากมะขาม ที่ซื้อมากินนะครับมะขามเปียกนะครับ ก็มันมีเม็ดก็ เอาลองมา ใช้ดูนะครับ อ่ะอันนี้ริดใบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็มา จัดใส่กระถางเลยครับ วัสดุปลูกก็เตรียมมาแล้วก็กระถางเดิมนี่นะครับ อะไรบ้างก็ นะครับ ขุยมะพร้าวนะครับ ลองก้นไปก่อนเลยนะครับ ก็ช่วยระบายน้ำนะครับ มีอะไรอีกครับ ก็ ใบก้ามปูแล้วก็ ปุ๋ยคอกนะครับก็ผสมกัน เสร็จแล้วก็ นำเจ้าต้นมะขาม ลงไปเลยครับ ลองด้วย นี่นะครับ ก็จะเรียกรากเขานะครับก็ต้อง เป็นขุยมะพร้าวครับ เพื่อจะเรียกรากให้รากฝอยเขาเดินนะครับ ก็ต้องลองวิธีนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ดินหมกไปเลยนะครับ พอเราลองด้วยขุยมะพร้าวนะครับ อันนี้ก็จะเรียกรากเขาได้นะครับ หมก หมกด้วยดินนะครับ ดินที่ผสมไว้แล้วนะใบก้ามปูปุ๋ยคอกนะครับ นะครับ เลี้ยงเขาต่อไปครับ อีก สี่ห้าเดือนนะครับก็มาดูใหม่ครับ มารีรากเขาใหม่ครับว่า รากเขาเป็นยังไงบ้าง เสร็จแล้วนะครับทั้งสามต้นนะครับก็ อันนี้เป็นการจัดรากมะขามนะครับ สำหรับทำบอนไซนะครับ ก็จะเป็นมะขาม รากหย่งนะครับ ก็อีก หกเดือนนะครับก็ มาดูกันครับว่า รากเขาจะเป็นยังไงบ้างครับ ก็เพื่อนๆก็ สามารถนำไปทำได้นะครับ สร้างง่ายๆนะครับบอนไซมะขาม แต่ ที่สำคัญคือ เวลานะครับที่เราจะต้องรอเขาครับ ค่อนข้างนานนิดนึงนะครับ แต่ทำตอนนี้ก็ไม่สายนะครับ ถ้าต้นเนี่ยอยากได้บิดเอี้ยวนะครับเราก็บิดตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับแล้วมันจะได้ทรงที่เราต้องการนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่บิดนะครับเพราะว่า มะขามเขาบิดง่ายครับกิ่งเขาเหนียวนะครับก็รอให้ใหญ่กว่านี้สักหน่อยก็เดี๋ยวเรามา บิดเอี้ยวครับจะเล่นแบบไหนคือจะให้ต้นเขา โค้งงอแบบไหนนะครับก็เราใช้ลวดมาดัดเขาได้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องพักฟื้นเขาหน่อยเพราะว่าเพราะเราจัด รากเขานะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆนะครับนำไป ไว้ในร่มนะครับรดน้ำแล้วก็ไว้ในร่มนะครับ ประมาณสัก เจ็ดถึงสิบห้า วันนะครับ แล้วก็ สังเกตดูว่า ยอดเขาเดินไหม ถ้ายอดเขาแตกแล้วแสดงว่ารากเขาเดินแล้วนะครับ เราก็ เอาออกแดดได้เลยนะครับ เพราะว่ามะขามชอบแดดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ เพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับ ช่อง NUTวาซาบิบอนไซนะครับ แล้วก็ ถ้าต่อจากนี้ไปนะครับ อีกประมาณ หก เดือนนะครับ มันเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวผมจะกลับมาอัปเดตให้ เพื่อนๆได้ชมอีกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ